ไม่ผิดค่ะ พี่น้องเอาไงแจกเงินจ่ายเงินจ่ายเพิ่น
พี่น้องอันนี้เป็นเงิน
อืม เงินพื้นเนาะไม่เงินคอยดอก
แม่นแบกมานี่ผมแบกมาเป็นแล่มเดือนแล่มปี
อืม อืม
แบกแล้วก็เอากระเป๋าเป๋ากลับบ้านบ่เป็นแต่แบกไว้ให้ดิ แบกไว้ให้ผู้อื่น
บัตรสู้นี่ว่าให้เยอะเที่ย มัน
สองแสน
เขามาเบิกเขามาขอกับเป็นฟืนเป็นไฟให้เขาอืม
ห้า
ตาเรียกตาส้นใส่เขาเขามาเบิกก็ได้
เอาหกพันเจ็ดมา
เบิกเขาก็เบิกเงินเขาเขาบ่ได้เบิกเงินผู้อื่น ใส่อารมณ์ใส่เฮากันเมื่อไรคิดกันกับเมียแฮง โอ้ยบ่อยากเว้า คืออารมณ์พี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าเล่าดิเว้าให้แผนกคุณอาจารย์เบียร์เว้าให้อาจารย์เบียร์แผนกเครื่องเสียง ลูกน้องคนมาจมไม่ค่อยฟัง ไม่เกี่ยวเขาเราจ่ายเงินเป๊ะอยู่แล้วจ่ายเป๊ะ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 
เปียให้ประแดกกว่านี้
เออกันอะไรแกก็ขึ้นซะเขา
หกพันมา
คืนเงินบ่
มันเลยขึ้นเพิ่มเพิ่มอยู่แล้วเมื่อเบิกแล้วกระดกระดอแท้
เอาสิ
เอาแจ็คกี้เริ่มมาถ่ายรูปนู้นนี่ มา
อะไร
ถ่ายรูปเป็นอัน
รับเงินมาเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ถือถือ
เจ้าหนี้จะมาถามมึงดิ
สร้างภาพสร้างภาพมาแล้วแต่สร้างว่าทำเอาเอี่ยมทางใส่กู
<laughs> ถ้ายังถ้าเป็นไหน
ถ่ายรูป
เจ้าพระเจ้าพระเอ้ยเจ้าหนี้จะมาทวงหนี้
เด้อเด้อ
เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุข
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มันบ่เห็นสีเงินน่ะ
เอาอีอ่ำโอ้ย
มันต้องหันเหลี่ยมเหลี่ยมสีเงินออกมาไหม
โอ้ยกะ
ได้บ่
ได้
อีกลูก
ไม่เห็นเหลี่ยมเออเอาหันสีมันออกมา
ได้ได้ได้ บอเอาแบบว่าอีกเนี่ย
<laughs> อันนี้สั่งภาพพี่น้อง
เขาจักว่าเขาจะมาสั่งภาพอย่างค่ะเงินกูค่ะ
เอาเขามีคลิปไลฟ์สดอยู่
เงินกูอีหลีเพียงแต่วันไม่ได้ตามจริงแค่นั้น
<laughs> เอาเด้อ
มันก็ได้ปีละประมาณนี้ล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาเอาใหม่เอาใหม่อีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะ
เหนื่อยแค่ไหนไงก่อน โอ้ย
มันไม่สวยเมื่อกี้น่ะ
เขาเลยสิว่าเสียมึงยังไงเนี่ยคือตัวคนอยู่
หลับตา เออนี่เด้อในรูปนี้สวยหนึ่งสองสามหนึ่งสอง เออ
เหนื่อยแค่ไหนไงก่อนพอจะพูดอะไรนะ
เจ้าหนี้เลยสิทวงหนี้เว้ย
บ
ฮะ
อบอเอาบอกกับเจ้านี่ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะฉันได้รับอย่างนี้ทุกปีเออ
โอ้ยเพิ่นเลยสิหู
เอาออย
ออย เอากระสอบมาใส่ออย
ต้อยเขาก่อนนะต้อย
นี่แหละ วิกที่สามสิบสองใช่ไหมใช่ไหม สามสิบสองนั่นบองานที่สองร้อยยี่สิบห้า คอยอ่านของอาจารย์เบียร์มา <laughs> คอยอ่านโพสของครู่เบียร์มา
เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะฉันได้รับ
ได้เงินแล้ว
กับหัวหน้าบอย
ไล่ไป อุ้ยออยถ่ายรูปส่งในนานนี้ด้วยลูก
อย่างนี้ทุกปี เนี่ยโอ๊ยเห็นหน้าแต่ไม่บาดเห็นหน้าไม่บาดแต่ยังมือออกได้สูง ขอบคุณหมอลำใจเกินร้อยขอบคุณหัวหน้าบอยศิริชัยขอบคุณซอแอนอรรี
อ่าอ่า
รายการเบิกวิ
ขอบคุณ เฟด
สิบเอ็ดสิบสอง
พีพีค่ะ
อีพีพีหน่อยเดี๋ยวเจ้านะบอก
บ่อีจะไปขอบคุณหาแตกนี่อีพี่ มาได้เหนียงมาแต่มาได้ไม่นั่งแต่นั้น
วันนี้
ขอบคุณ
สองแสนเท่าไหร่ก่อนออยสองแสน
อ้อย เท่าไดเกาะ
จักบาทละสองแสนเท่าใดวะ สองห้าหกเจ็ดศูนย์ศูนย์
เราเดินทางไป
เอาบ่เสียบ
พักที่สำนักงานนะครับวันนี้หยุดสามวัน
อ๋อแม่คอยว่าจะเว่ากับเจ้าอยู่นี่
มาทางที่จ้า
วันนี้อัน นี่ว่าเนาะแต่ว่าแบบมึงกับประมาณเฮ็ดเลยลงลังเลย
เอาเป็นว่าวันนี้เงินออกนะครับพี่น้องวีคที่สามสิบสอง กับบัวเป็นจักมือนะครับไปใดไปคิดเอาไปคิดเบิ้งนะครับ วีคที่สามสิบสองไปคิดดูว่าจะเป็นกี่วันกี่งานนะครับรวมยกรวมอะไรเรียบร้อยเสร็จสับก็ นะครับผู้ใด มีเงินออมก็ผู้หนาก็รับเป็นก้อนนะครับใครที่เอาเป็นวีคเอาเป็นเดือนก็รับไปรับไปแต่ว่าใครไม่เคยรับสักครั้งเลยก็รอวันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมิถุนาหลังปิดวงมือหนึ่งสองมือหัวหน้ากสิจำหน่ายออกแจกจ่ายให้มันครบคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยรับเลยนะครับผู้ใดบ่เคยเอาก็ได้เป็นก้อนได้พี่น้องก็คือได้เงินก้อนเห็นเงินก้อนก็สิรู้สึกมีแห้งยาวโหลดเด้นะครับ พี่น้อง นะครับผมแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะไปโพไปโพสที่เพจหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับพี่น้องเอาให้หัวหน้าแจกจ่ายเงินอันนี้สมิทีมโขนทีมคอนวอยทีมแดนเซอร์ออกพร้อมกันนะฮะทีมเครื่องเสียงทุกๆแผนกครับออกพร้อมกันเบิด นะฮะคอนวอยคนขับรถนู่นนั่นนี่ หมอลำหมอลำส่วนมากหมอลำจะรอเอาปิดวงครั้งเดียวนะครับเอาพี่น้องก็ไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้หัวหน้าอากแจกจ่ายเงินให้ ครบคนมื้อนี้กลายเป็นคลิปเรียวๆบ่มีตัดต่อนะครับเป็น เรื่องจริงของวงหมอลำทุกๆวงนะครับวอลนัวหัวมวลหยอกกันไปในแย่กันไปนำพี่น้องอย่าซีเรียสอย่าด่ามาเด้อนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ้านภาพนี้คืองามแต่